สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาฝึกการอ่านนะคะ ในบทที่ 5 ชีวิตใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกอ่านกันเลย ชีวิตใหม่ ตอนสายๆ ขบวนช้างมาถึงจุดนัดพบ ที่หมู่บ้านชายป่า ลุงวันพี่ชายของควานโพ ขับรถมารับใบโบกใบบัว ไปส่งที่ปางช้างหลวงก่อน ส่วนช้างเชือกอื่นๆ รออยู่ที่นี่ ภูผาและน้ำใส ขอเล่นกับเพื่อนช้างก่อนขึ้นรถ เมื่อนั่งรถแล้วทั้งช้าง ทั้งคนยังคงเล่นกันอย่างสนุกสนาน ภูผารู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ ถ้าคิดถึงเมื่อไรก็จะมาเยี่ยมกันได้ ที่ปางช้างหลวงเจ้าหน้าที่รู้จักดาราช้างน้อยคู่นี้ดี ตั้งแต่แสดงงานช้างที่จังหวัด ก่อนจะเดินเข้าโรงเรียนใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผา แล้วค่อยๆก้าวเดินช้าๆตามเจ้าหน้าที่ไป หันมามอง ไม่ชูงวง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ไม่ร้องเอิกเอิกแอ๊กแอ๊ก มีแต่เสียงโป๊กเป๊กและกรุ้งกริ้งเท่านั้น ลุงวันเข้าใจว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไร จึงหันมาชวน ไป ไปเที่ยวในเมืองกัน ไปดูอะไรสนุกสนุก หาอะไรอร่อยอร่อยกินกันดีกว่า ไป ไปขึ้นรถ ผู้ใหญ่ขอแวะทำธุระที่ธนาคารก่อน เด็กๆตื่นเต้นมาก เพราะไม่เคยไป ในธนาคารเย็นเฉียบ เพราะมีเครื่องปรับอากาศ พ่อของเด็กทั้งสองคน หยิบบัตรแข็งสอดเข้าไปในตู้ แล้วกดปุ่มโน้นปุ่มนี้ เดี๋ยวเดียวได้เงินออกมา เด็กๆอยากรู้ว่าเงินออกมาได้อย่างไร ทุกคนอยากกินก๋วยเตี๋ยว เพราะนานๆจะได้มีโอกาสกินของชอบ ผู้ใหญ่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ภูผาสั่งบะหมี่แห้ง แต่น้ำใส สั่งเย็นตาโฟ แล้วบอกว่า ดีนะ ได้กินผักบุ้ง มีวิตามินเอด้วย ตาจะได้หวานไง แล้วทำท่าตาหวาน ทุกคนเลยได้หัวเราะกัน มื้อนี้พ่อของภูผาขอเป็นเจ้ามือ พ่อของน้ำใส ไม่ยอมน้อยหน้า พาทุกคนไปเลี้ยงไอศกรีมที่ร้านใกล้ๆ ไอศกรีมมีหลายรส ทั้งรสทุเรียน กะทิ มะพร้าวอ่อน มะม่วง และส้ม ใครอยากกินอะไรสั่งเอง พอชิมคำแรก ภูผาพูดขึ้นว่า อร่อยกว่าน้ำแข็งกดนะน้ำใสนะ น้ำใสพยักหน้าเห็นด้วย แล้วสั่งเพิ่มอีกคนละถ้วย ภูผาและน้ำใส ขอไปร้านหนังสือ เพื่อซื้อเครื่องเขียนและหนังสือที่ชอบ ทั้งสองคนใช้เวลา เลือกหนังสืออยู่นาน ต่างคนต่างซื้อหนังสือไม่ซ้ำกัน จะได้แลกกันอ่าน หมดเวลาแล้ว ลุงวันต้องขับรถไปส่งน้องชายและควานมิ่งที่จุดพักช้าง เพื่อจะได้เดินทางไปทำงานต่อ ส่วนเด็กๆต้องค้างคืนที่บ้านลุงวัน เพราะ วันรุ่งขึ้นลุงวันจะไปส่งเด็กๆกลับบ้านได้ ใบโบกและใบบัว มีชีวิตใหม่ ภูผาและน้ำใส ก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆจากที่ได้อ่านไปเมื่อกี้ เด็กๆก็คงพอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงตั้งชื่อเรื่องว่าชีวิตใหม่ เพราะว่าภูผาและน้ำใส ได้ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ส่วนใบบกและใบบัวก็มีชีวิตใหม่ในปางช้างหลวงนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็พอกันแค่นี้นะคะ ฝากเด็กๆไปฝึกอ่านนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย